และในตอนนี้นะคะทางรายการของเราค่ะก็มีโครงการดีๆนะคะจากมูลนิธิปิดทองหลังพระค่ะที่พวกเขาเนี่ยนะคะมีการร่วมแรงร่วมใจกันนะคะของภาครัฐหลายหน่วยงานรวมไปถึงทหารและก็กรมชลประทานค่ะในวันนี้ค่ะพวกเขาเนี่ยลงพื้นที่ไปที่อำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเพื่อไปช่วยเหลือนะคะพี่น้องเกษตรกรกับโครงการแก้มลิงหนองเลิงเปือยค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆและในวันนี้เนี่ยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปฟังนะคะตัวแทนจากฝ่ายทหารค่ะที่พวกเขาเนี่ยนะคะเข้ามาขุดลอกนะคะในเรื่องของแก้มลิงแล้วก็รวมไปถึงกรมชลประทานค่ะที่เข้ามามีบทบาทหน้าที่ในการวางระบบน้ำไปฟังกันเลยค่ะ สำหรับหนองเลิงเปือยครอบคลุมสองอำเภอนะคะก็คืออำเภอร่องคำกับอำเภอกำมะลาไสยค่ะพื้นที่เกษตรรอบๆหนองเลิงเปือยเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ไร่มาในระยะหลังหนองเลิงเปือยตื้นเขินฝายกักเก็บน้ำก็ชำรุดพอถึงฤดูฝนก็จะเกิดน้ำท่วมซ้ำซากและเมื่อมาถึงฤดูแล้งก็จะไม่มีน้ำเพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภคชาวบ้านเนี่ยก็จะเดือดร้อนกันอย่างหนักนะคะโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนพวกเขาจึงรวมตัวกันยื่นฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระมหากรุณาธิคุณต่อราษฎรผู้เดือดร้อนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับโครงการขุดลอกหนองเลิงเปือยและก็ซ่อมแซมฝายบริเวณตำบลสามัคคีซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจากความเป็นมาดังกล่าวมูลนิธิปิดทองหลังพระก็ได้ร่วมมือกับเครือข่ายภาครัฐและเอกชนไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและอีกหลายหน่วยงานเข้าพื้นที่ทำการขุดลอกพื้นที่หนองเลิงเปือย
รับทราบว่าจะต้องรับผิดชอบในการปฏิบัติงานนะครับ ก็ร่วมกับทางมูลนิธิปิดทองหลังพระ แล้วก็ในส่วนของราชการส่วนราชการอื่นด้วย เช่นจังหวัดกาฬสินธุ์เราก็จะเดินทางเข้าพื้นที่เพื่อทำการสำรวจนะครับสำรวจเก็บระดับพื้นที่ ของการขุดลอกนะครับ ตลอดจนสำรวจในส่วนของที่ บริเวณที่จะนำดินไปถมนะครับ เพื่อจัดทำขึ้นมาเป็น ข้อมูลรายละเอียดนะครับ ส่งนำเสนอเพื่ออนุมัติโครงการหลังจากนั้นก็จะเริ่มเตรียมการในเรื่องของการจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เครื่องมือช่างเข้าพื้นที่นะครับ ก็มีการวางแผนโดยการบูรณาการในส่วนของกองทัพบกนะครับ ร่วมกันระหว่างกองทัพภาคที่สองและก็ กรมการทหารช่างนะครับ จัดทั้งหมดหน่วยละสี่กองพันทหารช่างนะครับ รวมเป็นแปดกองพันทหารช่างเข้าดำเนินการนะครับ กองทัพบกเนี่ยก็ทำงานเพื่อประชาชนอยู่แล้ว และได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกับทาง สถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริเนี่ยก็ กำลังพลกองทัพบก ทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชา ท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านเจ้ากรมการทหารช่าง ท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับ และกำลังพลจนมาถึงระดับพลทหารนะครับก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งในการที่ได้ดำเนินการงานนี้ครับเนื่องจากเป็นการ ที่ตอบสนองความความต้องการให้ประชาชนและก็สร้างประโยชน์ให้กับท้องถิ่นครับ
ในส่วนของกรมชลประทานก็ส่งทีมงานเข้าพื้นที่วางระบบการบริหารจัดการน้ำเพื่อใช้น้ำให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดค่ะ
ชลประทานก็ได้มีการวางแผนในการ บริหารจัดการน้ำแห่งนี้นะครับโดยให้เกษตรกร เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำนะครับซึ่ง เกษตรกรนี้นะครับก็จะมีการวางแผนทั้งก่อนดำเนินการระหว่างการและหลังดำเนินการนะครับทุกขั้นตอนนะครับเพื่อให้น้ำไปสู่ แปลงเพาะปลูก ทั้ง ห้าพันสองร้อย ไร่นี้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรมโดยมีกลุ่มผู้ใช้น้ำทั้งสามกลุ่มเป็นผู้บริหารจัดการน้ำโดยมีชลประทานเป็นหน่วยงานพี่เลี้ยงให้นะครับหากมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำทางหน่วยงานชลประทานก็จะเข้ามาดำเนินการช่วยเหลือแนะนำส่งเสริม นะครับให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้น้ำอย่างถูกวิธีและใช้น้ำอย่างประหยัด
เช่นเดียวกันนะคะกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ส่งตัวแทนประจำการเพื่อดูพื้นที่การเพาะปลูกและการจัดเตรียมดินเพื่อปลูกพืชอีกทั้งยังให้คำปรึกษากับพี่น้องเกษตรกรค่ะ
เบื้องต้นที่เราเอาดินจากหนองมาถมเนี่ยนะปัญหาที่เกิดขึ้นอันดับ แรกก็คือที่แรกเราสำรวจแล้วดินเนี่ยจะไม่มีปัญหาแต่พอขุดลึกลงไปเนี่ยดินล่างมันจะมี พี เอช หรือว่าความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยค่อนข้างจะ สูงนะฮะเป็นดินเปรี้ยวนะเบื้องต้นนี่แก้ไขปัญหาเร่งด่วนเราก็จะใช้ ปูนโดโลไมต์นะฮะมาสนับสนุนชาวบ้านส่วนความอุดมสมบูรณ์ของดินเนี่ยเราจะปรับปรุง โดยพืชปุ๋ยสดเบื้องต้นพอฝนลงตรงนี้แล้ว หลักเราก็จะเอาปอเทืองนะฮะมาหว่านต้นฝนนะฮะพอปลายฝนนะฮะหรือหรือช่วงที่เก็บเกี่ยวนะฮะเราก็จะได้เม็ดมาขายคืนให้ด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้า ช่วงที่มันออกดอกนะน้ำมันมา เราก็ใช้กบเป็นเป็นปุ๋ยพืชสดส่วนหนึ่งก็สนับสนุนเป็นปุ๋ยคอกนะฮะมาเป็นวัสดุที่จะทำปุ๋ยหมักร่วมกัน โดยแบ่งเป็นกลุ่มนะเป็นโซนนะเราแบ่งโซนแต่ละแปลงก็จะมีกิจกรรมหลักที่ต่างไปนะบางบางแห่งที่เป็นที่ลุ่มก็จะเน้นประมงนะที่เป็นที่ดอนที่สูงก็จะเน้นทางด้านบริษัทนะ ส่วนที่ผสมผสานทั่วไปที่ขาดไม่ได้คือพืชนะทั้งขาดไม่ได้คือนาข้าวนะนาข้าว ที่สองก็พืชผักและไม้ผล ตรงนี้เราก็ก็จะมีผสมผสานกันนะเราจะไม่ทำเชิงเดี่ยว แต่ในผสมผสานจะมีกิจกรรมหลักอยู่ ตามความพร้อมของแต่ละพื้นที่นะอันนี้
เป็นความร่วมมือที่เกิดขึ้นภายใต้กระบวนการระเบิดจากข้างใน เปิดเวทีให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมทุกกระบวนการ จนกระทั่งในวันนี้ การขุดลอกและการเตรียมการต่างๆ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี พี่น้องเกษตรกรกำลังจะได้ใช้ประโยชน์จากหนองเลิงเปือยอย่างเต็มที่